ดีครับ มาพบกันในรายการฉลามเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของไดโนเสาร์กินเนื้อ จากปาจากปาตาโกเนียในประเทศอาร์เจนตินา อย่างมาพูซอรัส ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ ที่สุดในโลกอันดับที่สี่ รองจากทีเร็ก ขึ้นไปบน ก็คือสูง ถ้าเป็นไดโนเสาร์ที่สูงตัวใหญ่กว่าทีเร็กก็จิแกนโนโตซอรัส ใหญ่กว่า จิแกนโนโตซอรัสก็คือสไปโนซอรัสนะครับผม สไปโนซอรัสคือไดโนเสาร์ที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลก คาคาโรดอนโทซอรัสคือไดโนเสาร์ที่ใหญ่อันดับห้าของโลก ทีเร็กคือไดโนเสาร์ที่ใหญ่อันดับสามของโลก และจิแกนโนโตซอรัสคือไดโนเสาร์ที่ใหญ่อันดับสองของโลก ของโลกนะครับของโลก ส่วนมาพูซอรัสใหญ่อันดับที่สี่ นะครับผมอันดับที่อันดับที่สี่เลยนะครับผม ซึ่งก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกับทีเร็กนะครับ คาคาโรดอนโทซอรัสผมเคยบอกว่ามันใหญ่อันดับสองนะแต่ผมพูดผิด จริงๆแล้วมันเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ อันดับห้าของโลกนะครับ ก็คือตัวเล็กกว่ามาพูซอรัสนั่นแหละ มาพูซอรัสนะครับ คือไดโนเสาร์กินเนื้อ นะครับผมที่อยู่มาตั้งแต่ต้นยุคครีเทเชียส มันนะครับผมมีฟันแหลมคม และตัวของมันนะครับผมจะออกล่าเหยื่อเป็นฝูง โดยเหยื่อของมันก็คืออาร์เจนติโนซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวขนาดใหญ่ ซึ่งถ้ามันออกล่าเหยื่อเพียงตัวเดียวไม่สามารถล้มอาร์เจนติโนซอรัสที่มีขนาดใหญ่ได้ จึงต้องล่าเป็นฝูงนั่นเอง ฟันของมันมีความแหลมคมมากกว่าทีเร็ก มันนะครับผมมีขาหน้าที่สามารถใช้งานตะปบเหยื่อ ก็คือจับเหยื่อไว้ได้นะครับผม ที่ที่ ขาหน้าของมาพูซอรัสนี่ใช้ตะปบเหยื่อจับเหยื่อให้ไม่สามารถขยับได้และสามารถใช้ฟันแหลมคมกัดเหยื่อให้ตายได้แล้วเอามาเป็นอาหารนะครับ ถือว่าขาหน้าของมันนี่ยังมีประโยชน์มากกว่าไทแรนโนซอรัสเล็กหรือทีเล็กอีกนะครับผมโดยมาพูซอรัสนะครับ มันถูกค้นพบฟอสซิล ในทุ่ง ไม่ใช่สิในปาตาโกเนียในประเทศอาร์เจนตินาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มันนะครับผมคือไดโนเสาร์ที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกนะครับผม ซึ่งก็ใหญ่กว่าคาคาโรดอนโทซอรัส นะครับผมไดโนเสาร์กินเนื้อคู่แข่งตามธรรมชาติของสไปโนซอรัส นะครับผมซึ่งมาพูซอรัสนะครับ วันนี้ผมจะมาจัด tier มาพูซอรัสปะทะปะทะกับทีเล็กนะครับ มาพูซอรัสปะทะกับทีเล็กนะครับ ทีเล็กนะครับผมมีความเอ้ยผมลืมบอกส่วนสูงและความยาวของมาพูซอรัส มาพูซอรัสนะครับผมยาวยาวได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร สูง สี่ เมตรนะครับผมซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับทีเล็ก ซึ่งทีเล็กนะครับผมเรามาเริ่มจากความสูงของมันก่อนทีเล็กยาว สิบสอง เมตร เพราะฉะนั้นมันจึงมีหางที่มีน้ำหนักมาก เอาไว้รักษาสมดุลของร่างกายมีฟันที่แหลมคม แต่ขาหน้ากลับไร้ประโยชน์มีสองกรงเล็บ แต่ขากรรไกร ของมันที่ว่าเป็นปากมีฟันแหลมคมเนาะมันมีขาหลังที่ทรงพลังนะครับผม ซึ่งก็มีใกล้ซึ่งก็มีขนาดใกล้เคียงกับมาพูซอรัสนะครับมาพูซอรัสนะครับผมล่าเหยื่อก็คืออาร์เจนติโนซอรัสแต่ทีเล็กนั้นที่ตัวใหญ่กว่าล่าไทรเซราทอปกับพาราซอโรโลฟัสที่มีขนาดเล็กกว่าเหยื่อของมาพูซอรัสอย่างอาร์เจนติโนซอรัสครับซึ่งถ้าต่อสู้กันจริงเนี่ยนะครับผมผมจะอธิบายให้ฟังตอนนั้นนะครับผมทีเล็กนะครับผม ตอนนั้นนะผมทีเล็กเนี่ยได้ทำการเดินไปที่แห่งหนึ่งนะครับผมในป่า นะครับผมทีเล็กได้เจอกับมาพูซอรัสที่กำลังย่าล่าอาร์เจนติโนซอรัสอยู่โดยมาพูซอรัสสามารถล่าอาร์เจนติโนซอรัสได้แล้วนะครับผม แล้วมาพูซอรัสก็ได้เจอกับทีเล็กทั้งคู่เนี่ยคำรามใส่กันนะครับผมก่อนที่จะเข้าต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งนะครับโดยที่ทีเล็กเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกเปิดก่อนเพราะว่ามาพูซอรัสตัวเล็กกว่านั่นเองเลยคล่องแคล่วมากกว่านะครับผม ทีเล็กกัดคอของมาพูซอรัสกลับไปนะครับผมเหมือนที่มาพูซอรัสกัดคอของทีเล็กก่อนมาพูซอรัสกัดคอของทีเล็กกลับนะครับผมก่อนที่จะได้ทำการ สะบัดสะบัดหนมกัดแล้วก็กัดแล้วก็แบบกัดแล้วแบบเริ่มกระชากสะบัดสะบัดทีเล็กก็เลยกัดคอของมาพูซอรัสหนมทั้งคู่เนี่ยนะผมได้กัดคอสู้กันไปสักพักหนมก่อน ทั้งคู่เนี่ยได้กัดกัดคอสู้กันไปสักพักก่อนที่มาพูซอรัสเนี่ยจะใช้กรงเล็บสามกรงเล็บตะปบทีเล็กนะผมทีเล็กก็เลยร้องมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ทีเล็กเนี่ยจะใช้หางฟาดมาพูซอรัสกระแทกกับต้นไม้นะครับผมก่อนที่จะกัดคอมาพูซอรัสและหลังจากนั้นนะผมก็ได้ขย้ำคอมาพูซอรัสจนตายนะครับผมผลสรุปก็คือทีเล็กเป็นฝ่ายชนะนะครับไทแรนโนซอรัสเล็กเป็นราชาแห่งไดโนเสาร์ในทวีปแอฟริกาไม่ใช่สิในทวีปอเมริกาเหนือ นะครับผมในทวีปอเมริกาเหนือในยุคครีเทเชียสตอนปลายเมื่อประมาณหกสิบห้าหรือหกสิบหกล้านปีก่อนมันอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในทวีปอเมริกานะครับผมเจ้าไทแรนโนซอรัสเล็กต่อสู้กับจิแกนโนโตซอรัสครับผมจิแกนโนโตซอรัส เข้ากับทีเล็กนะครับผมทีเล็กได้ต่อสู้กับจิแกนโนโตซอรัสนะครับผมแต่เนื่องจากว่าจิแกนโนโตซอรัสเนี่ยมีประสบการณ์การล่าเหยื่อที่มากกว่าทีเล็กจึงได้ทำการจัดการทีเล็กไปนะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทีเล็กก็ดูเหมือนว่าจะตายแล้วนะผมทีเล็กเลยล่อจิแกนโนโตซอรัสไปตรงทุ่งโล่งตรงนึงนะครับผมไปตรงทุ่งโล่งที่นึงนะครับผมก่อนที่ จะได้ทำการ ถูกฝูงของทีเล็กลุมฆ่าไปนะครับผมสำหรับจิแกนโนโตซอรัสทีเล็กเป็นฝ่ายชนะนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปครับผมชื่อของมาผมลืมบอกไปครับผมชื่อของมาพูซอรัส มาจากภาษาอังกฤษเออไม่ใช่สิมาจากภาษาเออชื่อของมาพูซอรัส มาจากภาษากรีก อ่ามาจากภาษากรีก ที่ ที่มาพูเช่มีความหมายว่าพื้นดินและซอรัสมีความหมายว่ากิ้งก่ารวมกันเป็น กิ้งก่าพื้นดินนะครับผม มาพูซอรัสนะครับ อ่าก็คือจบไปแล้วสำหรับมาพูซอรัสประวัตินะครับ สไปโนซอรัสปะทะกับคาคาโรดอนโทซอรัสคาคาโรดอนโทซอรัสปะทะกับสไปโนซอรัสบนพื้นดินที่คาคาโรดอนโทซอรัสจะล่าเหยื่อบนพื้นดินถนัดกว่า นะครับผมซึ่งสไปโนซอรัสเนี่ยจะล่าจะล่าเหยื่อในน้ำถนัดถนัดมากกว่าบนพื้นดิน แต่คาคาโรดอนโทซอรัสจะล่าเหยื่อบนพื้นดิน ถนัดกว่าในน้ำคาคาโรดอนโทซอรัสปะทะกับสไปโนซอรัสสไปโนซอรัสแพ้ ตอนที่ต่อสู้กับคาคาโรดอนโทซอรัสบนพื้นดิน แต่ถ้าต่อสู้กับสไปโนซอรัสในในน้ำคาคาโรดอนโทซอรัสแพ้นะครับ ซึ่งสไปโนซอรัสได้ต่อสู้กับ ไจแกนโนโตซอรัสไจแกนโนโตซอรัส แพ้นะครับผมเพราะลงน้ำแต่พออยู่บนพื้นดินสไปโนซอรัสแพ้ นะครับผมทีเร็กปะทะกับคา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 โรดอนโทซอรัสปะทะกับทีเร็กสรุปก็คือคาคาโรดอนโทซอรัสแพ้นะครับผมก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ